ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน เลิศรสบลันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์พัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออย่าเกรงใจถอยเกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฟันอำพรอ้อนลมชมดาวเอื่อมเด็ดบางดวงรวงพลาวมาเล้ามาลมสมใจทุกคืน
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาก็เล่ายิ้มยืนท่านสุนทรภู่ชิดบูรทัศน์หยัดยืนยาขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมราย
แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ข่าวว่าดีรำไรเลี้ยงดวงหรือไทยสหายสุรา
มาแล้วถึงเวลาทำบุญอีกแล้วดิทำไงเราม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 าหลายๆคนเลย มาแกมาแกมา เอา
ถึงร้องเราเรากลับ ควันขโมง ถึงเมาเราเช้าสายก็หายไป
แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน อ้าวไม่หมดแก้วไม่รักกันเหรือ
แล้วหมดแก้วมา
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเราหยิบยื่นท่านสุนทรภู่ชิดบูรทัศน์หยัดยืนอย่าขอบและคนยืนอื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เม รัย
แดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีร่ำไรเลี้ยงดวงเพื่อไทยสหายสุรา
ปุจฉา วิธีดูแลผิวในช่วงฤดูหนาวทำได้อย่างไรบ้าง
ขณะนี้เวลา 20 นาฬิกา 19 ปี ลูกทุ่งมหานคร LTM FM 95 เพื่อนยามเหงาเข้าใจคุณ ร่วมกับ
ท้องเสียปวดท้อง
แน่นท้อง
มองหา
ยาทาน้ำขาวตรากระต่ายบิน
เสนอข่าวต้นชั่วโมงจากสำนักข่าวไทย
สถานีวิทยุอสมท เครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวในพระราชสำนัก
ข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2566 องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เป็นวันที่ 5 วันนี้เวลา 10:22 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 มีผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 2 คนเข้ารับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรรวม 909 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ได้นำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมาเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงาน โดยได้รับการจัดอันดับด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนจาก Time Higher Education 2022 เป็นอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปี 2565 ได้รับการจัดอันดับระดับ 5 ดาว ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน ในด้านการวิจัยศิลปะและวัฒนธรรม และปี 2566 ได้รับรางวัลยกย่องให้เป็นองค์กรที่มีความเป็นเลิศ สาขาการบริหารและพัฒนาองค์กร องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ครูผู้สอนระดับประถมศึกษาตอนต้น การพัฒนาอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ด้วยจินตคณิตรุ่นที่ 1 ที่โรงแรมรอยัลริเวอร์ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ครูผู้สอนระดับประถมศึกษาตอนต้น การพัฒนาอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ด้วยจินตคณิตรุ่นที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นเนื่องจากองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์พบว่ามีการนำหลักสูตรจินตคณิตมาประยุกต์มาใช้ในการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในรายวิชาคณิตศาสตร์ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนกลุ่มบกพร่องทางการเรียนรู้ หรือนักเรียน LD จึงได้จัดทำโครงการอบรมดังกล่าวขึ้น ระหว่างวันที่ 7-10 กันยายนนี้ มีหัวข้อการอบรม 3 กลุ่ม คือกลุ่มเนื้อหาที่เป็นสาระวิชาด้านคณิตศาสตร์ กลุ่มเนื้อหาสาระที่เป็นศาสตร์ทางวิชาชีพครู และกลุ่มบูรณาการเนื้อหาสาระกับศาสตร์วิชาชีพครู หรือเทคโนโลยีสารสนเทศ มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 46 คน จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุน และโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ทางนี้เพื่อให้ครูผู้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ และครูการศึกษาพิเศษ มีความรู้ทักษะ และเทคนิคเกี่ยวกับหลักสูตรจินตคณิต สามารถถ่ายทอดให้แก่นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ มีความรู้ทักษะ และเทคนิคทางจินตคณิต ที่สามารถนำไปต่อยอดได้ จากการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียนต่อไป
จบข่าวในพระราชสำนัก
ฟัง Active Radio FM 99 ได้ทุกที่ไม่มีสะดุดผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Application เว็บไซต์พิมพ์ Active Radio และอีกหนึ่งช่องทางสื่อสาร Line @FM99
Soccer Live Report CK Home เซ็ตผ้านาโนที่เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้ด้วยคุณสมบัติผ้านาโนขนฟู นุ่มละมุนเบาสบาย ไม่ระคายเคืองต่อผิว ซึมซับน้ำได้ดีถึง 2 เท่า แห้งไว ไม่มีกลิ่นอับชื้น จัดให้ชุดใหญ่กับผ้าห่มนาโน ขนาด 6 ฟุต มาพร้อมกับผ้าขนหนูและผ้าเช็ดผม ยิ่งใช้ ยิ่งซักผ้ายิ่งนุ่ม คุณสมบัติที่มากกว่าผ้าทั่วไป จะซื้อใช้เอง ซื้อฝากใคร ยังไงก็คุ้ม โปรโมชั่นผ้าห่มนาโน ขนาด 6 ฟุต 1 ผืน ราคา 990 บาท ผ้าขนหนูนาโน ขนาด 140 คูณ 70 เซนติเมตร 1 ผืน ราคา 790 บาท ผ้าเช็ดผมขนาด 75 คูณ 35 เซนติเมตร 1 ผืน ราคา 290 บาท แถมฟรี หมอนใยสังเคราะห์ 1 ใบ ราคา 390 บาท รวมมูลค่าทั้งหมด 2,460 บาท ลดเหลือเพียง 690 บาท สนใจโทร 02-114-3299 ค่าจัดส่งและประกันสินค้า 200 บาท สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนีย
ทำงานอยู่ออฟฟิศ หรือกำลังฮิตแบบ work from home ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราจัดให้ ใช่แล้วครับ เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เวลาใดก็คลิกไปฟังย้อนหลังรายการของ FM 99 กันได้แบบยาวๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ ให้คุณรับฟังง่ายๆ ผ่าน YouTube Channel Search FM 99 Active Radio แค่คลิกเดียว ก็ทำให้เราได้อยู่ใกล้กันมากขึ้น
ชีวิตผมอะนะคบกับเพื่อนชื่อนิด นิดก็หนีไปเรียนต่อคบกับแฟนชื่ออ้อ อ้อก็หนีไปแต่งงาน ไม่มีใครอยู่กับเราเลย
เฮ้ย มีสิครับ ก็ Active Radio FM 99 ไง ที่อยู่เป็นเพื่อนคุณตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะนั่งรถ ลงเรือ ขึ้นเหนือ ลงใต้ เราอยู่กับคุณทุกที่ทุกเวลา จะฟังผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันก็ง่าย ดาวน์โหลดเลย ฟรีที่ Google Play และ App Store เข้าใจนะ
ฟางเส้นสุดท้าย ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่า ติดตาดำดำศรัทธาสลาย ความเป็นตายไล่เรียงเป็นฉาก จากเริ่มถึงนี้ยิ่งนานเหนี่ยวไกปืนเหยียบศพข้าไปคว้าเอาเงิน ข้ามความจนที่ฉันนี้นา ปากกัดตีนถีบเรื่อยมาตีรันฟันแทงแกร่งกล้าหนุ่มกระทง ไม่เคยลี้หนีใจผู้ใด แรงมาเราก็แรงไปกัดแก่งแย่งชิงก้อนเงินจนพบกับนาย ผู้มากลายด้วยบารมีเงิน ยิ่งใหญ่คับเมืองทุกคนต้องก้มหัวมือกุมต่ำ ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขว้างทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่ อนเดินมาถึงวันนี้ เด็กโชคร้าย เขาเห็นนายซื้อขายกัญชา นายมองแล้วส่งสายตาฉันภาวะใจตกลงตีไปตายซะเถอะ หันปืนเข้าหาหัวนาย เหนียวไกลแล้วฉันโล่งใจได้กลิ่นไอของความดีงาม ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขว้างทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้ นี่คือครั้งหนึ่งที่ภูมิใจ ว่าฉันยังเป็นมนุษย์ หัวใจลอยล่องไปแสนไกล ขอตกตายด้วยมือตัวเอง
กลับมาติดตามต่อนะครับกับ Soccer Live Report นะครับวันอาทิตย์ วันนี้